ได้
เหี้ยแม่ง
ได้เวลาตีแคลเซียมพิการแล้วครับ
งั้นก็ มาเลยครับคุณคนแก่แดกยา
แดกแล้ว
แดกหมา
ไป
ไหนเหี้ย
มันอยู่ไหน
อู้กูกระโดดโอ้โหหลบหลบแล้วหลบมาทางเดียวกันไอ้นิว หัวเอ้ยแล้วมันเลงกูเหรอมันเลงกู
โอ้ย
แม่งตบถ้ากูเกือบตาย
โอ้แขนอะไรมันใหญ่หมดเลยเว้ย
อู้ หัวมันใหญ่ยังวะเมื่อไรฮิตหัวมันใหญ่
แม่ง เอาไว้ตบหน้าเราเลยดีกว่า
มันเลงแต่กู
กูเป็นเมลีนะเว้ย
มันเลงแต่กู
กูก็เมลีเหมือนกันนะเว้ยเมลีแท้เลยนะ
ไอคนเมลีเหมือนกันแม่งไม่โดนเนี่ยกูโดนเนี่ย
กูเมลีแท้นะเว้ย
กูก็เมลีแท้เหมือนกัน
เมลีปลอมเฮียกูเมลี
ผมแม่งเฮ้ย
full stop ไอสัตว์
มันหมุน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 
เฮ้ย
กูยิงธนูพุ่งไปอยู่
ว้า
อ้าวเหี้ย
ไล่มึงแล้วเพื่อน
อ้าวเหี้ยมันไล่กูละ
กูเมลีปลอมไอ้เฮีย กูเมลี full stop
อุ้ยเกือบอืม อืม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 
กูใช้ดาบยากในการตีอยู่เพราะกูตีไม่ถึงโอ้ยโอ้ยโอ้โห
มือแม่งมึงเอาไว้ตีพ่อตีแม่เหรอไอ้เหี้ย
เออมันลืมมาล็อกกูหาพ่อ
สลามสลามชุบได้
มันก็ไม่มันไม่ค่อยต่างจากเดิมนี่หว่า
ไม่ต่างจากเดิม
มันเลือดกูเหลือสองร้อยแล้วกินยาโอ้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 มากาโอ้มากาโอ้มากา
น่าจะน่าจะตรงเฟสสองมั้ง
หรือไม่ก็รอตอนเฟสสองอ่ะ
เลือดเหลือห้าสิบเลือดเหลือห้าสิบ
ไอพี่ ตายแล้วเติม
ตายแล้วใช้เทคนิคเติมได้นะ ไม่มีเนิร์ดอยู่
กูไม่ยอมตายเลือดกูเหลือยี่ห้า
ผมแม่งไม่เอาดีกว่า
โอ้ยเหี้ย
ซับอยู่ซับอยู่ซับอยู่
เติมเติม
เทคนิคเติมไว
เฮ้ยเหี้ยเกือบ
แม่งกูจะระเบิดใส่ช่องอันนี้กูทำไมวะเนี่ย
เทคนิคเติมไวเทคนิคเติมไว
โอ้เชี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
แม็ก
วะ
เทคนิคเติมไว้
กูไม่ใช้ไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
เพราะกูยังไม่ตาย
แกตายแล้วอ่ะพี่แหละ
ตายแล้วค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
เออตายแล้วค่อยว่ากัน
โอ้ยเชี่ย
ตีอยู่ตีอยู่รูดอยู่รูดอยู่รูดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมือ
จังหวะนี้จังหวะมันเผลอจังหวะมันเผลอ
มือพ่อมือแม่เหี้ย
เอ้ยเหี้ย
มือมือ มือจะแตกแล้วมือจะแตกแล้ว
อ๋อ
ดาบพึ่งแม่งเลยดาบพึ่งแม่งเลย summon พึ่ง summon พึ่งโอ้ย
กูเล็งมืออีกกันอยู่
กูจะตายแล้วมันเล็งกูอีกแล้วมันเล็งก
เฮ้ยูมันปล่อยกระโหลกเหรอเมื่อกี้
จะเหลือพี่
เหี้ยแม่งอะไรแม่ง ย้อยลงมาวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มันย้อยลงมามันไล่กูเหี้ยเมื่อกี้เกือบตาย อุ้ยโดนลบ โอ้ย
เทคนิคเติมไวเติมไวนะครับ
โอ้ยเลือดเหลือยี่สิบ
แขนหายหนึ่งแขนหายหนึ่ง
พุ่งใส่พี่พุ่งใส่พี่พุ่งใส่พี่
สวยตอนนี้เลือดกูเหลือสิบเจ็ดกูสกิดเดียวกูแตกเลย
ปล่อยปล่อยกระโหลกอยู่นะปล่อยกระโหลกอยู่นะระวังหน่อย
โอ้ยปล่อย
ไม่อยากลอง
โอ้ยมันตบกูอีกแล้ว
ไม่ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรสิ
มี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 น่ะนะเห็นไหม
อะไรวะ
กระดูกอะระวังหน่อย กระโหลกกระโหลกบิน
โอ้ยเหี้ยโดนเต็มๆเลย
โอ้ย
หมุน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 
โอ้ยโอ้ยกู
มือแตกมือแตกมือแตก
วิ่งวิ่งช้าวิ่งช้าอยู่วิ่งช้าอยู่
เฮ้ยมันเสกมันเสกมันเสกลูกน้องมันมันเสก
อ๋อมาเสกมาเสกลูกน้องอ๋อกูรู้แล้ว
เฟสสองมันเสกลูกน้องไฟเฟสสองเลยเสกลูกด่าด่าไฟเลยด่าไฟเลยเดี๋ยวกู
เชี่ยแม่ง มีแม่งมีพวกแล้วมันอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเลือดกูเหลือร้อยเจ็ด
อุ้ยเหี้ยแม่งเกือบโดนอ่ะ
อุ้ยลุยลุยเฮ้ย
เชี่ยเกือบพุ่งเข้าหน้ามัน
มันเล็กกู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 
เชี่ยเลือดสามหมื่น
สามหมื่นเลยอ่ะพี่
พี่มึง ใช่แล้วพี่
ดาบไฟเออ
เฮ้ย
กระโดดไม่ทัน
เทคนิคเทคนิคเทคนิค
โอ้ยเหี้ย
เติมไว้เติมไว้เร็ว
คือฝากเคลียร์ลูกน้องได้ไหมกูจะจุกบน
เอ้ยเอ้า กูโดนเหี้ย
ชิบหายแล้ว
เทคนิคเติมไปเทคนิคเติมไป
อ๋อไอ้เหี้ย ลงศพนิวไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ย
ตายเหรอ
เกือบตาย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเขาใกล้หลับแล้ว
ไอ้เหี้ย แม่งกูมาตายเหี้ยอะไรใกล้ๆมึงเนี่ย
กลับมาแล้วแล้วก็ฮิวแล้วก็กินยาก่อน
เลือดกูลดสามสิบ โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ทำไมโอแมนมันอยู่ตรงนั้นวะนั่นน่ะ
เออลูกน้องลูกน้องซัมมอนเหรอลูกน้องซัมมอนเหรอลูกน้องซัมมอนเหรอโอ้อู้อู้ อู้
ชิบหาย
อู้กะกะ
โอ้ย
สู้
จะตาย
สู้ๆนะครับ
เอ้ย
เติมไว้พี่พี่
เชี่ยเลือดเหลือกูห้าสิบ
ผมบอกอย่างหนึ่งนะว่าวันนี้ไม่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมโดนล็อกวิญญาณนี่เฮีย
เฮ้ยเหี้ย
แบบแบบโยมทูตแบบพวกมึงจะตายเฮียอะไรไหวนักหนาว่ากูตามเก็บวิญญาณไม่ทัน
เอ้าเหี้ยแม่งลูกน้อง
แม่ง พวกพี่อะแม่ง เติมไว้ได้ผมแม่งโดนยมทูตล็อกวิญญาณ
ไอ้เหี้ยแม่งลูก
โดนลบ
ลูกน้องแม่งไอ้เหี้ย
ปัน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  มันเร็วเกินพึ่งตามไม่ทัน
เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยลูกน้องพากูกระโดดไอ้เหี้ยกูไปโดนหัวเลยสัส
เออลูกน้องแม่งเกิดตรงมึงพอดีไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยสัส
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เจอ โอ้
บ้าไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โดนกระโดดโดนกระโดนกระโหลก โอ้ยลูกน้อง โอ้ยแล้วมันเล็งกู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 
รองเท้าเทอร์สปาร์คพาบินได้อยู่นะ ใช้เป็นเลย
ทำไมกลิ่นทำไมแม่งได้กลิ่นเหมือนรถดูดซ่วมเลยวะ
กูกระโดดหลบกูกระโดดหลบ
เลือดกู
เรื่องอะไรพี่
โคตรน้อยเลยเออ
เลือดกูเพิ่งมีกลับมาสองร้อยเฮีย
ชิบหายโอ้ยเฮียโดนยิงกูโดนกระโหลกซ้ำสองเฮียซ้ำเติมกู
โอ้
อย่าให้เจ้าของเซิร์ฟตาย
เฮ้ยมันพุ่งมันพุ่งมันพุ่ง
มันเบเบดแล้วมันเบเบด โอ้โหเติมไว้เติมไว้
โดนสองร้อยยี่สิบห้าไอ้สัตว์โคตรแรง
ไอ้เหี้ยกูตีมันไม่ได้แม่งอยู่ใต้ดินนี่สัตว์ไอ้พวกลูกน้องเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
กูจะตายกูจะตาย
กำลังกลับกำลังกลับมา
เฮ้ยเจ้าของเซิร์ฟจะตายเจ้าของเซิร์ฟจะตาย
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบเหลือเหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่
มาแล้วมาแล้วเติมไวเติมไวเติมไวเทคนิคเติมไวเทคนิคเติมไว
ฮึจุบฮึจุบฮึจุบ ฮึจุบ ไอ้เหี้ย กูต้องใช้เทคนิคสามนิ้วอะ
เทคนิคเติมไวเทคนิคเติมไวโอ้ โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้
เจ็บหนักนั่นน่ะหนักไหมเพื่อน
กูก็เจ็บหนักเหมือนกันเลือดกูเหลือเก้าสิบ
กูไอ้เหี้ยกูเป็นวายฮันฟูลสต็อปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กูเคลียร์ลูกน้องก่อนกูเคลียร์ลูกน้องก่อนสองตัวแหละ ลูกน้องไม่มาอยู่
มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
ห้าพัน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 
ลูกน้องไอ้สัส
แคลเซียมพิการแคลเซียมพิการ
แม่ง
ห้าพันห้าพันห้าพัน ง่ายกว่าเบนออฟตูลูอีก
สี่พันสี่พัน
ชิบหายกระสุนธรรมดากูหมด
เออ
ง่ายดีเฮียแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่งเกือบโดนลุมศพ
ลูกน้องลูกน้องแม่งมีน้อยอะ
เพื่อน
กำลังเติมไว้กำลังเติมไว้อยู่
กูมีเรื่องจะบอก กูมีเรื่องจะบอก
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
อะไร
ลูกกระสุนธรรมดากูหมด
เหี้ย
เฮีย
พึ่งแบกหายแล้วนะเว้ย
ไม่เป็นไรกูมีดาบพึ่งอยู่กูตีไม่ถึงระยะมันสั้น
หนึ่งหนึ่งพันหกหนึ่งพันหกหนึ่งพันหก
ตีลูกน้องแทนแล้วกัน
ใกล้ตายเนี่ยมึงอย่าลากพวกกูไปด้วยนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โอเคตายตายตายลาช็อตไปน้อง
ตายแล้ว
เฮียไม่เห็นเลยน้อง
เหี้ยท็อตแม่งรู้เปล่าท็อตแม่งโหนเท่าไหร่อะ
อุ้ย โอ้เกือบตาย
เฮียกูสะกิดอ๋อกูสะกิดถังระเบิด
พี่มึงรอดถ้ากูเกือบตายเลยพี่เลือดเต็มกูอะ
ไปเลยผีหรอก
ไอ้เหี้ยถังระเบิดโดนใกล้ๆทีเดียวหายเหี้ยคนอยู่ไกลๆเกือบตาย
เอ้ยกล่องใครใครเก็บกล่องตรงนั้นยังเออผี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 
แล้วไอ้ที่อยากจะบอกคือแม่งแดงเหมือนกับผนังเลยเหี้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวไปกดรูปปั้นก่อนไปกดของนั้นก่อนมีลูกแก้วไหม
สับ ลูกแก้วไหนครับ
เออ
ลูกแก้วเพิ่มพลังเวทนะ
ใช่
ไม่มีเลยนะไปครับเอา
อ๋อไปไปเลยไปเลย
อ้าวเฮีย
เฮียอะไรวะน่ะ
โอ้ยหนึ่งกูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้กูกดว้าแล้วไปเอ่อพายเพียกกับกูไปด้วย
บัฟ
ไปเลย
ก็
อ๋อ
ไป
คือ
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียลาวาเฮียลาวา
เหี้ยแล้วแม่งลาวาไอ้สัส
จะพูดไงดีอะกูเผลอกดไอ้สมุดเฮียนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรมันบัฟได้เหมือนกัน
โอเค
โดนหลบโถ
อื้อหือกูโดนเต็มๆเลยเฮีย
วูดูอยู่ในตัวกูมีอยู่
ในตัวกูเอ้ย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮีย
กูไม่ทันรู้ตัวเลย
น้ำแตกน้ำแตกน้ำแตก
โอ้ยเฉย
แม่งเอ้ย เพื่อนเอาปะ
กลับก่อนเด้อ
ดูดู
กูโยนวูดูแม่งเลยนะ
หมอกูอยู่ไหน
โยนเลยเหรอ
กูมีนะเว้ย
อย่าเพิ่ง
กูถือติดตัวแต่ตอนนี้กูกำลังจะโยนเลยแหละโอ้ย
โอเค เพิ่มเลือดเสร็จ
ไม่พูดกูหลบไปโทโฮเว้ย เสร็จยังเสร็จยัง
โอ้ยเหี้ย
มาแล้วจ้า
มีอีกมีอีกมีอีกใครจะโยนก็โยนเลยนะเดี๋ยวพี่เคลียร์วูดู
เฮ้ยเค้กเค้ก
หนึ่งสองไป
วูดูไปวูดูไป
มาแล้ววอลเฟด
เฮ้ยเฮียระวังระวังหนอน
เฮ้ยเหี้ยงูอีสาน
งูอีสานอีกแล้วเหรอ ทำไมกูโดนคนเดียวเลยนี่
กูเปลี่ยนเป็นโล่อื่นก่อน
อ้าวเหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย
โดนในตัวนั้น
เชี่ยแม่งเพิ่งเห็น
กูเทงหน้าบอสเลยตอนนี้
พี่
กำลังรูดแต้มเลยเนี่ย
เก้าสิบห้าทองเหี้ยแม่งเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยบอสตีกูสองร้อย โอ้ยนิวเทคนิคเติมไว้
โดนล็อกวิญญาณที่จะเติมไม่ได้แต่ผมไม่
ไม่มึงลองก่อนเผื่อรอบนี้มึงไม่โดนแต่พี่แยกโดนแทน
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไอ้นิวลองเดี๋ยวมันไอ้นี่ อันตรายเกิน ถ้ามันโดนล็อกวิญญาณคือมันไม่ได้ของเลย ลองสักคนลองสักคนสองคนอ่ะนิวลองแล้วไม่เป็นไร ให้ให้กูรับไอ้นี่ได้ไหมเพื่อนเดี๋ยวกูรับอิมไว้ให้
ล็อกวิญญาณ
กูโดนทะลุเลยอะ
เลื่อนเลยเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวกูรับอิมไว้ให้ก็ได้นะ
แล้วลุงศพใครมันเข้าตัวกูวะ
เฮ้ยเฮ้ยว้ามาหาพี่ระวังหน่อย
ผมไม่รู้ผมกดวาร์ปมั่วๆมันยืนซ้อนกันน่ะ
พี่แอ๊กยืนอยู่ไหน
กูยืนอยู่หลังสุด
โอเค
โอ้ยจะตายจะตายกูจะตายกูจะตาย
โดนอยู่ใช่ไหมโดนอยู่ใช่ไหม โอ้ยออกกล้องกู กูไปบูทไหมแน่เฮียมึงเป็นคนอย่างเงี้ย
หลบเลเซอร์
เข้าหิน เอ้ยเอ้ย
ไอสัตว์มึงหยุด โอ้ยจะตายกูจะตายกูจะตาย
แม่งออกกล้องแน่ๆเมื่อกี้เซนเซอร์
ไปเลยปืนพึ่ง
กู warp ละ
กูไม่กล้าเข้าไปใกล้เกินไอ้เหี้ยมันเสกลูกน้องมามันโคตรอันตราย
เดี๋ยวกูวิ่งไปเพราะ warp ไม่ได้
เสกลูกน้องโคตรอันตราย ตั้งป้อม
โอ้โหโอ้โหเพื่อน
พี่โชคพุ่งหนีแล้ว
ไปอ่ะ
กู warp
พุ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากพุ่งคือถ้ามันไปโดนลูกน้องมันแม่งพุ่งเข้าตัวมันแน่ๆแต่พี่ไม่ได้ใช้โล่นั้นด้วย พี่เปลี่ยนเป็น Cobalt Shield กัน knockback มา
กูกด warp มาใส่พี่เอ็กแต่ทำไมมัน warp มาหายโชควะ
กดกดตรงกระเป๋าว้ามาเอาก็ได้นะถ้ากลัวมันว้ามาหาโดนพี่
เมลีตีไม่ถึงครับระยะสั้นโอ้ติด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 ชิบหายโอเคหลบได้อยู่
แดดออกแดดออกแดดออกไม่ไหวแดดออกไม่ไหวแดดออก
ผมมีโล่สองอันนะผมใช้ double โล่
จะเด้าคู่
โอ้ เฮ้ยเจี๊ยกูพุ่งเกือบลงลาวา
ถอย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 เลือดไม่ไหวถอย
โอ้กด warp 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 โอ้เกือบไม่ทัน ไอสัตว์หมอมึงจะเดินไปไหน มึงฮิวทีละหนึ่งทองเช็ดแม่
เชี่ยแม่ง
แข็งว่ะ
กูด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 อยู่กูดอยู่
เฮ้ยกูก็พิมพ์รัวๆเลย
ชิบหาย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 
มันถึงไหน
มึงกลับมึงกลับ
โอ้ยเกือบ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 
มันมันจะถึงบ้านยัง
ไม่รู้
ไม่รู้มอนอยู่ไม่รู้กูกูแทงอยู่กูแทงอยู่
มากลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ
โดดหลบเลเซอร์โดดหลบเลเซอร์ โอ้โดดโดดหูจดไป
อย่าลืมความเร็วนะความเร็วเลื่อนน้อยๆระวังหน่อยนะ
โอ้จุ่มละวะ
พี่พี่แทงได้พี่แทงได้พี่แทงได้ว้าว้ากลับเลยว้ากลับเลยไม่ไหวว้ากลับ
วับวับ หมออยู่ไหนวะ
นิวเสกลูกน้องยังอ่ะ
เสกแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เชี่ยจะถึงบ้าน
ไอ้สัตว์
ไกลอยู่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 เลือดสองหมื่นเลือดสองหมื่น
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียว้าพ่อมึงอะ
มีแต่ต้องหวังพึ่งเวลีกับกลัวเพื่อน
มี
เชี่ยแม่ง
ลูกตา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 พอ
มันแหลกได้ยังไงเฮีย
โอ้ยวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก
เมื่อกี้มันแหลกได้ยังไงวะ
ความเร็วความเร็วมามันความเร็วความเร็วมันมาความเร็วมันมา
ไม่รู้อะ โอ้กูตีไม่ถึงกูเร็วเกิน
หมื่นเดียวหมื่นเดียวหมื่นเดียวว้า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 ว
โอ้วางไม่ทันมันกระตุก บอลละเจ็ดพัน
แปด ฮะ
สละ สละ
สลาชีพสลาชีพ เลือดหกพัน
หกพัน
โอ้ย
ห้าพัน ห้าพันหกห้าพันหก
มันเกิดนานจังวะ ไป
regen หมด
อ่ะ
regen หมด
ไป
มาเหี้ยห้าพันหกมา
ไป
ห้าพันไว้
เหี้ย
เอ้ย
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วพี่ชาย
กินน้ำยา
ไปกันเลย
เลซาโก
เลสูดมา
ยิงได้เลยครับ
แม่งนับแตก
ไก
ระวังมาติด
นับแตกเฮียอะไรหลังอีกเนี่ย
มันติดไอ้นี่นะ
กูงงกับไอ้ธนูพี่เอ็กใช้ว่ะเหี้ย มันมัวมันมันมันมั่วหมดเลยดูไม่ออกอ่ะ
แต่มันจำเป็นไงมันยิงทะลุ
มันยิงทะลุทุกอย่างอะ ยิงทะลุมอนผู้ผิดแต่ไม่ยิงทะลุพวกไอ้นี่นะ ขออนุญาตปิดแมปนะครับคนดู
ไปแล้ว
อย่ายืนใกล้ไปนะระวังอันตราย
Water pump
หยุดใช้น้ำไอ้นิว
กระโดดบ่อยๆอ่ะ กระโดดบ่อยๆ
มิงยิงก็ยิงไม่โดนแล้วนิว
ต้องล็อกเป้าอ่ะให้นิวล็อกเป้า
ล็อกเป้า
กดล็อกเป้า
เออกูล่วงกูล่วงชิบหาย
ว้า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  ลูกถ้าเกิดเสียหลักว้าบเลย
ปืนพึ่งปืนพึ่งแทน
กูแม่งล่วงโคตรบ่อยเลยอะ
เสียหลักวาร์ปเลย
กำลังวิ่งไป
วาร์ปมาไม่ได้เหรอยาหมดเหรอ
อะ น้ำยาเอ่อมันมันว้าไปทันใจอะแล้วมันชอบว้าไปหาพี่โชคไม่รู้ทำไม
กดกดกดตรงกระเป๋ามันจะมีไอ้ตรงเลือกเรียกเสีย
ผมผมรู้แล้วพี่ผมรอแล้วมันไม่ค่อยชินเท่าไหร่มันกดยาก
ว่าจะฟักทำไมกูได้ออกซิเจนรถ
ไม่เป็นไรกด
โอ้ what the fuck
พวกอีมัน drop อีมัน drop อีมัน drop
อย่าวาร์ปนะมึงอย่าวาร์ปนะไอ้เหี้ย
ต่อให้วาร์ปไม่ถนัดก็ต้องวาร์ปไป
มาว้าแถวๆกูนี่
มันจะเป็นมันจะมา มันจะเป็น
กูอยู่ใกล้สุดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเสีย speed เสีย speed โอ้
เลือดเท่าไหร่นะเลือดเท่าไหร่นะทำไมตานี้มันดูไววะ
มูเมน
เฮ้ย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 ไม่เอาดิไม่เอาดิอย่าอย่าอย่าพักกันดิ
กูตายยาวๆไม่เป็นไรกูใช้เทคนิคเติม
ทำไมตานี้ดูไวๆวะ
กูได้ obsidian rod กูได้ obsidian rod อีกแล้ว <laughs> กูทำ Terra Boots ได้อีกอันหนึ่ง
เสร็จแล้วบูดอีกแล้ว
แต่ไม่มี lava charm นะ lava charm หายาก เฮ้ยตายตาย
ตาย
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 ตายเอ้ยเชี่ยกูเด้ง
โอ้ยอย่าเพิ่งตีตายหรอกกูด้วย
เฮ้ยไม่ใช่กูดิไม่ใช่กูดิ
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตีมันตาย
ว่าไอ้เหี้ยกูว่ามากูตายเลย
หมอหมอหมอ
เพื่อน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  ไหวไหม
ตายดิเหี้ย
แปดร้อย
ตายตายเฮีย
แม่งกูตายก่อนไอ้สัตว์
กูได้ของไหมเนี่ย
ได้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 
พี่โชคอยู่ไหนพี่โชคอยู่ไหน
ผมเข้ามาผมโดนชนมันตายเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ในเซิร์ฟอยู่ในเซิร์ฟยังไงก็ได้
คือผมกดออกแล้วเข้ามาใหม่แล้วกูตายเลย
ได้แหละได้แหละ
เฮ้ยพี่ผมได้ม้าเก็บม้าให้กูหน่อยตอนที่กูตายอะ
อยู่ไหน
ฝั่งนี้เลยยาวๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูรอเกิดนะเพื่อน
เนี่ยพี่เดี๋ยวตรงอีฟเนี่ยตรงเนี้ย
คอนนี้ได้คนเดียวเหรอ
ตรงอีฟมันยิงใส่รัวๆน่ะ ไม่นะม้าก
เฮ้ยพ่อเดิน
ู
แหมโหลดอย่างเร็วเลยโอ้ย
ลาวาดอกพวกโง่
นี่แหละพี่ม้ากู
ไอ้อะ มึงอย่าลงนรกไม่มึงอย่าไปที่ไหนของนรกอีกนะไอสัตว์
ไม่งั้นมึงจะเจอเชี่ยความชิบหายเอ้ยเพื่อน
hard mode ว่า
อะไร
เอาม้าก
ขี่บนดูรัน
ู
แล้วไปกันไปตาย
มาแล้วกูโดนปล้นม้า
คอนอยู่กับใคร
โกเดฮันเด็ดใหม่
เว้ยวายนอดโดนปล้นม้า
เขี่ยขี่บนดูเรือ เออ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
หลังจากเคที่ตาย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้แม่งแตก
โดนแคมป์ที่บ้าน
อ้ากูโดนมิกมิก มิกมิกแม่งเกิดอัด
ไอ้เหี้ยได้ของสาย
บ้านโดนแคมป์บ้านโดนแคมป์
สายกู เหี้ยอะไรนะ
บ้านโดนแคมป์พี่แฮก
บ้านโดนแคมป์
บ่าแล้วล่ะ
ว้าไปหาบ้านฮะ
อ้าวชิบหายบัตรมูแล้วเข้า hard mode อ้าว
อ้า
เอาไปว่า
เฮ ล เฮล
อืมเพื่อนจะมาไปข้าววันนี้เราแดกอร่อยดีไหมวะเพื่อน
พ่อมึงตาย
ก็อร่อยอยู่นะเพื่อน
เออจริงว่ะ มันเกิดอะไร
ไอสัตว์มาช่วยกู
มันเกิดอะไรขึ้นวะข้างล่าง
กูก็ไม่รู้
โอ้ยเชี่ยกูเจอปลาดุกปลาดุกแม่งแดกกู
<laughs> เฮ้ยมึงเล่นเล้าใจจังวะเพื่อน
เหี้ยเว้ย
ปลาดุกแม่งด่วนจุ๊บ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 เลยไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่ต้องมาดุโอมไปอ่ะ
ว้า
เฮียแม่งปลาดุกจุบจวบเลยอ่ะเพื่อน
เออเหี้ยแม่งจุ๊บจุ๊บเล้ยไอ้เหี้ย
โอ แม่ง
เหี้ยแม่งโดนปลาดุกอมไปอ่ะ
พี่พี่พี่มึงจำไอ้ตรงทางที่มันต่อตรงไปทางลาวานั้นไปทะเลทะเลลาวาอ่ะ
ชิบหายแล้วเพื่อน
มันจะมีรูไประบายลาวาของพี่โชคอยู่เว้ยอ่ะแล้วมันแล้วไอ้ตรงอันนั้นอ่ะแม่งแม่งแม่งตุ๊กตาแม่งล่วงลงไปไปตรงร่องนั้นเลยเว้ยงู
อะไรแบบ
ชิบหายแล้ว
ตุ่มเลย
เหี้ย
บ่อ Shimmer มันคือทางผ่านกับ jungle นี่หว่า
แม่งตุ๊กตาเบบี้ออย
ไอ้เหี้ยแล้วมีกูคนเดียวที่ไม่ได้เหรียญ
อะไร
กูต้องไปบ่อ Shimmer แล้วคือต้องผ่าน jungle นะเพื่อน
แล้ว jungle อยู่ไหน
ข้างหน้าเราดิแหละ
เฮล เฮลมีขึ้นไม่ได้
ไอ้สายเวท มาทำไม
อืม
อย่าลืมโดนไฟเผาตายนะครับโดนความมืดกัดกินตายไอ้นิวอะ
โอ้ยสายแซลมอน
เนี่ยคุณได้โซนนี้มา
อืม
ดูดิ คุณได้โซนนี้มา
โซนิกว่า the fuck เหรอ
โซออฟไลท์
Yeah yeah
เฮียแม่งเพิ่งเห็น
yeah โคบอลชิวออกไปเฮีย ไรประโยชน์แล้วมึงอะ หลังจากผ่านบอลเฟซมึงไรประโยชน์แล้ว <laughs> ลูดเสี้ยวๆใช่ไหมเพื่อน
ซอมบี้เฮียอะไรวะน่ะ
โอ้ โอ้ยยีรถปลากัดตาย
เฮียโดนปลาดูเนี่ย
โดนปลาดูดเฮีย
<laughs> พี่
ปลาดุกเหรอ ปลาดุกเหรอ
ใบไม้ไปไหนแล้วอ่ะ
โดนปลาดุกอีกแล้วเหรอ
มันตก
<laughs> แม่งเล้าใจไว้
แม็กเอาปลาดุกแบบเดียวกันกูเลยเหรอ
<laughs> ไม่พี่มันเอากูไม่ใช่ไม่ใช่กูเอามัน
อ๋อเอ้ยเจี๊ยเพื่อน
อืม
Mechanic Worm The Destroyer
ฮะ
มานั่งตากแดดไม่ร้อนเหรอ
กูได้ที่เสก Destroyer แต่มันเสกทีละตัวไม่ได้ มันต้องทำเป็นที่
เฮ้ยเหี้ยกูเกิดมากูตายเลย
ไม่เห็นมันเลย
มันต้องทำเป็นเมกดูซ่าเท่านั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมิมิก
ไอ้นิวโดน mimic อีกแล้ว พี่ เราไปฟาร์ม mimic ตรงเออแถวนรกไหม
เฮ้ยได้โซมไลท์โซมไลท์ตรงตรงนี้ฟาร์มได้ตรงนี้ฟาร์มได้
ป่าเกิดอะ ตรงทะเลนรกอะ
อะไรนั้นนรก
ไอ้นิวมันโดนเปิด mimic อีกแล้วอะ
ตรงนี้ฟาร์มโซมไลท์ได้
ตรงนั้นแม่ง mimic โคตรเยอะเลย
เพื่อนมึงเห็นข้างหน้าไหม
นิว
เฮ้ยเหี้ย
มึงเห็นข้างหน้าเราไหม
แป๊บนิวมึงรออยู่นั่นก่อนเดี๋ยวกูหิวแป๊บ
ไอสัตว์ mimic กู
มึงเห็นข้างหน้าไหม
กูเจอ mimic คอรัส
หามีคอรับอ่ะนะ
เออมาดิ
แป๊บอยู่กู
ว่าไงนะ
มีมีคอรับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่ว้าว้าว้ามา
ไอ้เหี้ย
โคตรน่ากลัว
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายพี่ชาย
อุ้ยเกียตีกูเกือบตาย
ระวังระวังมันโดดระวังมันโดด ระวังโดดระวังโดด
เฮียอะไรเนี่ยกูตกน้ำ
โอ้ยเชี่ยดูกูหลบ damage ได้รอบนึง
ขอบขอบคุณเวนออฟคอนฟิวชั่น
ว้าสามร้อย
สามร้อยเลย
ตีโคตรแรงเลย
เฮ้ยเหี้ย
อย่ากวนครับตอนนี้กำลังโดนอยู่ครับ
อ้าว เหี้ย ตีกูห้าร้อยสิบเอ็ด
โดน Mimic ตีห้าร้อยอยู่ครับ
ว้ามาเร็วว้ามาเร็ว
โคตรแรงเลย พี่น้ำยาวะผมหมด
มันหาย
มันอยู่ข้างล่าง โดดดิโดดกูบอกให้โดดกูกลัว กูกลัวแล้ว
พี่แอ๊กมาเร็ว
ปอวาร์ปอยู่ไหนวะ
เลือดหมื่นสี่ไอ้เหี้ย
แม่มึงอ่ะ
ตรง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 
พี่แอ๊ก
โอ้
ว่า
โอ้ยมาลอยมา
ยไอ้เหี้ย
แจกน้ำยาวาร์ปกับกูหน่อยน้ำยาวาร์ปกูหมด
แล้ว
เอาเหี้ยกูมาแล้วอ่ะ
ดอก ดอกเดียวกูเกือบตายเอาหายไปไหน
ไป
ผมแข็งผมแข็งง่ายอยู่ สะดุ้งโหยง
โดน
ว้ายไอ้เหี้ยรู้โซ่ไปสัตว์เดชช็อตกูเลย
ไอ้นิวอย่าตายนิว
ไอ้ นิวอย่าตายนิวอย่าตาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นิว
อย่าตีอย่าตีโดดหนีก็พอ
นิวนิวหลบอย่างเดียวหนีอย่างเดียวหนี กูวับไม่ได้ไม่มีน้ำยาวับ
มีของสายนั้นบอกว่ามีของสายกูวะ
เฮียมันมาแล้ว
ไม่ มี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 ถุงต้นมันน่ะถุงต้นมันน่ะ
ไป
ถุงเหม็นมันน่ะได้อยู่ถุงเหม็นเอาไปทำธนู
ไอ้นิวตาย
เฮ้ยเฮีย
หลุมศพหลุมศพ
แต่ว่าของเกือบหมด
หลุมศพ โอ้ยเหี้ยสองร้อยแปดหก
นี่
ให้มันโดนหลุมศพ
อ๋อแบบเป็นที่ระลึกไว้อย่างนี้เหรอก่อนไปทำงาน
มันคิดว่าจะโดนอ่ะกูถามจริง
ฮะ
เฮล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  เฮลแม่
อ๋อได้ได้หมดได้หมด
ไปเฮีย
เงา
อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องหวานมาก ไม่ชอบกินหวานมาก
เร็วเร็วเร็ว มันหลับแล้วมันหลับ
ชอบแบบ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
หวานน้อยกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เลือดเหลือยี่แปด
เหมือนเมื่อกี้ว่าที่ไปเจออะ
โอ้โคตรน่ากลัวเลยเฮียก็
ไอ้เหี้ยฮู้ฮู้
หนีหนีอย่างเดียวพอหนีอย่างเดียวพอ
รอมันรอมันรอมัน
รอมันพอรอมันพอรอมันพอ รอมันก็พอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
รอมันขี่รถไฟ
ไอ้เหี้ยติ๊กเป้พอ
กู กูไม่เคยโกลาหลขนาดนี้
พี่เออกูกำลังตอนนี้กูกำลังเอ่อเที่ยวนรกอยู่ตรงทะเล
เพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วตายได้เลยเอ้ยไม่ใช่
มันไปนู่นมันไปนู่น
ตายได้เลย
ตายเลย
เดี๋ยวเขาพูดมัน
กระเป๋าเบสเหรอ
ตายเพื่อนตาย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 
อ๋อ
นั่นว่ารอแม่งตายดี
Terraria เหรอ ตีอะไรอยู่เหรอ
เฮ้ยน้องน้อง
ไปไปไป
น้อง เฮ้ยโดนลูกศพอยู่โดนลูกศพอยู่
ตีอะไรเหรอ
ไม่มีคอรับ
ดักเพื่อนดักดักดัก
ยื้อไว้พอสองวิหนึ่งวิ
นายตีอะไรบ้าง
มีมิกมีมิก
มันถูกไปแล้วมันถูกไปแล้ว
มีมิก
มอสเหรอหรืออะไร
ไม่มอดไม่มอดอันนี้ตัว original เลย
ไอ้เหี้ย อัปเดตมาใหม่เหรอ
ไม่มันมีมันมีนานแล้วมันมีนานแล้ว
มันมีนานแล้วพี่มันเป็นแค่เอ่อเอ่อซีดรวม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วออกเวทใช่ไหมนั่นน่ะ
อะไรใช่
ของเวทใช่ไหมเนี่ย
Help Help me bro.
มึงรู้ใช่ไหมว่าเราเคยได้มารอบหนึ่ง
แล้วตอนนั้นกูก็ใช้ด้วย
เชี่ยอะไรเนี่ย
แอกมากูกลับมาอีกแล้ว
อร่อยเลยเฮีย
เอออร่อยจริงสู่รัวเตี๋ยวอย่าพวนนะคนดู
รูเตี๋ยวอ่ะ
บอยอะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวถือไฟให้เดี๋ยวถือไฟให้
เฮ้ยกูติดแข็งกูติดแข็ง
เฮ้ยมีคนแข็งมีคนแข็งเฮีย
มีงูมันอยู่ในกางเกงในฉัน
แล้วมันก็เลิกแข็ง
แป๊บฟูไปเข้าห้องน้ำกัน
เอามีคนเข้าส้วม
โดนอะไรพี่
กูโดนกองทัพแมลง
เฮียแม่งมึงเล้าใจว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกองทัพแมลงเต็มเลย
ว่าไอ้โดนกูตีไม่ได้แม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหากูก่อนเลย
กูสลับ
แจ็ค เราชุดแต่งงาน
แม่งตกใจ
ไอ้เหี้ยโคตรไวเลยยังกูเห็นเลขอะ
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย โดนอะไรพี่
skeleton warp เหี้ยแซน
มึงโดนแซนเลยเหรอ
ไม่แซดเลย
ได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ
ไม่แซดเลย ตัวหน้าติดไฟมึงอย่ามานะไอ้เหี้ย ไม่กูแค้นหน่อยแน่เลยเหี้ย
ออร่าความดีผม
โอเคมีคนหลับ
ตาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่งตาย
กูโดนกูโดนเล้าใจว่ะเพื่อน
อะไรวะ
แม่งกองทัพแมลงลุมกูเหี้ย
เหี้ยแม่งคนเล้าใจเลยเหี้ย
หยุดพี่เพลงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
มึงจะเอาเล้าใจไปไหนวะ
โอ้ย
กูไม่ได้อยากเล้าใจขนาดนี้กูอยากแค่ตัวสองตัวไงเออแต่กูโดนแบบเล้าใจอ่ะ
พี่พอเข้า
โดนกระทืบเลย
hard mode ใช่ไหมเข้า hard mode มึงระวังม้าด้วยม้ายูนิคอร์น เฮียไม่งเร้าใจเลยเว้ย
เพื่อนมึงซื้อ
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นม้าเลยเหรอ
ไพลอนอยู่บ้านนั้นซื้อยังอ่ะ
พวกกูไม่หยุดไม่ได้แล้วพวกกูไม่ไกลมากแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ย
โดนอะไรอ่ะเชี่ยมึงเอาแม่กระทั่งกับโครงกระดูกเลยเหรอเพื่อน
อุ้ยเหี้ย
เฮียกูจะตายเลย
ไอ้สัตว์โครงกระดูกมี lightsaber อันเดอร์เทลมีไรเหี้ย
เปลี่ยนไปว่ามึงเอาชุดแต่งงานเลย
ตัดต่อคลิปมีแต่ได้ยินเสียงกูครับ